โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูอัปเดตของคลาส Medium ทั้งหมดนะครับผมก็มันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ ก็แยกให้เป็นคลิปที่2จะได้ไม่งงเวลาดูนะครับผมก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแผนที่ใหม่นะครับ ที่มีการอัปเดตเพิ่มเข้ามาก็คือแผนที่ Fortune Stadium นะครับผมก็แผนที่ใหม่นี้ก็จะมีความเป็นเกมโชว์มากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวแผนที่เนี่ยเหมือนมีการลดขนาดลงแต่ว่าไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับ ตัวแผนที่เนี่ยจะเป็นเหมือนกับตึก 3 ตึกแยกกันนะครับผมเวลาเดินทางก็จะใช้เป็น jump pad ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวภายในตึกจะมีพวก jump pad zipline ต่างๆ ให้ใช้มากมายนะครับ ก็สนุกขึ้นแน่นอนนะครับผม ส่วนตัวตึก 3 ตึกก็จะเป็นเหมือนกับชื่อสปอนเซอร์ทั้ง 3 คน ทั้ง 3 ชื่อนะครับที่เพิ่มเข้ามาในซีซั่น4นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวแผนที่เกียวโตนะครับที่อัปเดตเข้ามาในซีซั่น3นะครับซีซั่นที่แล้วก็ได้มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มฤดูใบไม้ผลิเข้าไปนะครับ ตัวต้นไม้ในแผนที่เนี่ยก็จะเป็นสีส้ม สวยงามอร่ามตาอย่างแน่นอนนะครับ แปลกตาแปลกใหม่อย่างแน่นอน ก็มีเพียงประมาณเท่านี้ครับสำหรับการอัปเดตแผนที่ใหม่ในเกม The Finals Season 4 นะครับผม ส่วนอาวุธใหม่ของคลาส Medium จะเป็นอะไรก็เดี๋ยวเราไปดูกันในห้องซ้อมเลยครับผมอาวุธชิ้นใหม่คลาส Medium นะครับจะเป็นไพ่556 หรือว่าพิก556 หรือว่าจะไพกี้หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนจะเรียกกันนะครับ ก็อาวุธชิ้นนี้นะครับผมเป็นอาวุธใหม่ของคลาส Medium นะครับ เป็นการยิงทีละนัดนะครับผม แบบนี้นะครับ แล้วก็ reload นะครับผมปืนนี้นะครับใช้เวลา reload ทั้งหมด 3 วินาทีนะครับ แล้วก็ damage ค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยทำเป็นคลิปแยกแล้วกันนะครับสำหรับอาวุธใหม่คลาส Medium นะครับผมก็มีประมาณนี้ครับ ชิ้นเดียวกระบอกเดียว ก็อาวุธชิ้นนี้สามารถถอด scope ได้ด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งสามารถถอดใส่ scope ได้ ที่ใส่อยู่น่าจะเป็นคูณ3หรือเปล่า 2.5 ไม่ก็4ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะครับ โอเคครับสำหรับอย่างแรกที่มีการปรับเปลี่ยนอัปเดตนะครับ ก็คือแท็บระเบิดนะครับผมตัวระเบิดที่มันเป็นแถบแบบนี้นะครับ ลดลงเหลือ 1 ชิ้นนะครับผมจากเดิมที่มีการอัปเดตเพิ่มขึ้นให้เป็น 2 ชิ้นนะครับ ก็มีการปรับใหม่ให้เหลือแค่ชิ้นเดียว แต่ว่ามีการลด cooldown นะครับจาก 30 วิเหลือ 15 วิ ซึ่งมันก็คือครึ่งๆเลยนะครับเนี่ยครับพอครบ 15 วิเราก็สามารถโยนอีกชิ้นหนึ่งได้เลยนะครับ แบบนี้ ซึ่งการโยน 2 ชิ้นแบบนี้เนี่ยตัวชิ้นเดิมจะยังอยู่นะครับในการที่เราโยนอีกชิ้นหนึ่งลงไปนะครับ ก็คืออันนี้เป็นทางเกมเนี่ยเขาบอกว่าตัวระเบิดเนี่ยตอนที่เขาอัปเดตมาให้เป็น 2 ชิ้นเนี่ยคนเนี่ยใช้ผิดวัตถุประสงค์ที่เขาอยากให้เป็นมากเกินไปนะครับ ก็คือตัวอาวุธรองนะครับ 2 3 4 ใส่เป็น trap mine กันทั้งหมดเลยนะครับ นั่นหมายความว่า 1 คนเนี่ยมีถึง 6 trap แล้วถ้ามี Medium 2 คนเนี่ยมีถึง 12 trap นะครับ วางในที่ที่เดียวโดยที่แบบคือ spam trap กันอย่างเดียวคือไม่ทำอะไรเลยนะฮะ เนี่ยครับพอโยนอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งก็จะหายนะครับคือมันสามารถวางได้2ชิ้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลด cooldown เหลือ15วิเพื่อที่เราสามารถวางตรงจุดนี้แล้วเราก็วิ่งไปอีก15วิแล้วก็ไปวางอีกจุดหนึ่งนี่คือจุดประสงค์ที่ทางผู้พัฒนาอยากจะให้เป็นนะครับ ก็เลยปรับเปลี่ยนให้มันเหลือแค่1ชิ้นแล้วก็ลด cooldown เหลือ15วินะครับแล้วก็มีการลด damage ลงด้วยนะครับจาก140เหลือ120นะครับ ซึ่ง class Light เนี่ยมีเลือดแค่150นะครับโดนจังๆ1ดอกเนี่ยไม่ตายนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันวาง2ดอกแบบนี้นะครับผมก็เลยตายกันแบบเละเทะนะฮะตัวเกมก็เลยปรับใหม่ให้เหลือแค่120แล้วก็วางได้แค่1ชิ้นแล้วก็รอ15วิถึงจะวางได้อีก1ชิ้นนะครับก็ประมาณนี้ครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว Glitch Trap นะครับตัวนี้เป็น trap สายฟ้าที่เป็นปฏิปักษ์กับ class Light มากๆนะครับตัวนี้เนี่ยพอเราวางลงไปเนี่ยพอเวลามันโดนตัวศัตรูเนี่ยศัตรูจะเหมือนเล็งเป้ายากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัว trap สามารถวางได้แค่1ชิ้นเหมือนเดิมลดลงจาก2เหลือ1นะครับเหมือนกับตัว trap เมื่อกี้เลยนะฮะเป๊ะๆแล้วก็ cooldown จาก30วิเหลือ20วินะครับ cooldown ใช้เยอะกว่านะเยอะกว่าตัว trap ระเบิดนะครับนี่วางได้2ชิ้นเหมือนเดิมพอเราวางพอมัน cooldown เสร็จ20วิเราวางชิ้นที่3นะครับชิ้นแรกที่วางก็จะหายไปนะครับผมถัดมาที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัว hack สิ่งของนะครับผมถ้าเกิดว่าเราถือขึ้นมานะครับแล้วเราก็คลิกที่ตัว สิ่งของในแผนที่นะครับมันจะเป็นพวกแบบนี้นะ ลักษณะที่มันสามารถทำ damage ได้นะครับ เป็นพวกระเบิดควันนะครับผมตัวถังระเบิดถังแก๊สถังไฟอะไรแบบนี้นะครับเราจะสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมแบบนี้ เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาได้หรือว่าจะเป็นป้อมปืนของศัตรูนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนให้มันเป็นสิ่งของได้โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลายิงให้มันแตกนะครับซึ่งไอตัวเปลี่ยนสิ่งของตัวนี้นะครับของ class Medium เนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มระยะจาก15เมตรเป็น21เมตรครับดูครับมันไกลขนาดนี้ฮะ21เมตรคือมันไกลจัดเลยฮะ นี่ครับ21เมตรตรงนี้เลยนะครับผม21เมตรนั่นหมายความว่ามันจะมีประโยชน์มากขึ้นที่ใช้ป้อมปืนนะครับผม ถ้าป้อมปืนอยู่ในบ้านนะครับเราไม่สามารถเข้าไปในตู้ cash out ได้นะฮะเราก็สามารถยืนห่างๆแบบนี้แล้วเราก็เปลี่ยนป้อมปืนเป็นสิ่งของอย่างอื่นได้เลยแล้วก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับซึ่งมันมีประโยชน์มากๆนะครับผมจะลองเปลี่ยนดูนะเนี่ย ดูดิ คือเปลี่ยนแบบชิวๆอะระยะไกลนะครับผมแล้วก็มีการเพิ่มจำนวนชาร์จจาก2ชาร์จเป็น3ชาร์จนะครับก็มีประโยชน์มากขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ถัดมานะครับตัว jump pad ก็มีการแก้ปัญหานะครับผมที่ชอบวางไว้แล้วก็ให้มันเด้งตู้เงินแบบอะไรเงี้ยให้มันเด้งอยู่อย่างนั้นแล้วมันก็จะดึงตู้เงินไม่ได้นะครับ ต้องยิงตัว jump pad ออกนะครับผมถึงจะเอาตู้เงินได้อะไรเงี้ยเขาก็แก้ใหม่ให้มันไม่เด้งแล้วนะครับก็เวลาวางเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่อง bug น้อยลงนะครับก็มีแค่นี้ครับสำหรับ jump pad ถัดมานะครับจะเป็นตัว zipline นะครับผม นี่นะครับตัว zipline ก็จะมีการลดระยะลงนะครับ จากเดิมที่มันจะสูงกว่านี้ เราจะต้องแบบ feel แบบกระโดดจับนะครับ แต่ว่าจริงๆมันไม่ต้องกระโดดหรอกแต่ทุกคนชอบกระโดดที่จะจับมันนะฮะ ที่เขาลดระยะลงเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้ในการเข้าไปในที่ผ่านช่องประตูผ่านหน้าต่างอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็มีการลดระยะลงเพราะว่าหัวมันโขกครับผมหัวมันโขกประตูฮะเขาเลยลดให้มันเตี้ยลงนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรนะครับถัดมานะครับจะเป็นตัว skill พิเศษนะครับ การเจาะกำแพงของ class Medium นะครับผมสังเกตไหมครับว่ามันใหญ่ขึ้นนะครับเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะฮะ ก็คือว่าตัวเจาะกำแพงตัวนี้เนี่ย patch เก่าเนี่ยพอเวลามันเป็นแผ่นแบบเนี้ยครับมันเจาะไม่ได้นะครับ มันจะต้องเจาะ2ครั้ง ซึ่งเราเสียชาร์จไปเลย2ครั้งนะครับ มันค่อนข้างเปลืองนะครับผม ถ้าเป็น patch ใหม่ครับ เรากดทีเดียวมันเจาะให้เลย2อันนะครับ โดยการที่เราเสียไปแค่ชาร์จเดียวนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าตัวเนี้ยโคตรมีประโยชน์ เนี่ยคือมันเจาะตู้ข้างในนี้ไปให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะคืนค่านะครับ นี่ คือมันเจาะไอ้ตู้นี้ให้ด้วยนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมกดไปอีกทีหนึ่งปุ๊บ เนี่ย มันก็เจาะให้หมดเลยนะครับ ตัวป้ายโฆษณาด้านหน้าก็เจาะให้ด้วยนะครับผม ซึ่งมันโคตรมีประโยชน์และโคตรดีเลยครับ อัปเดตนี้บอกเลยว่าใช้กันมันๆแน่นอนนะครับ โดยการเจาะทีเดียว เนี่ยลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือเนี่ยมันจะติดแผ่นป้ายโฆษณาด้านหน้าแบบนี้ครับ เราก็จะออกไปไม่ได้ เราก็ต้องมีการกดอีกทีนึงนะครับ เราก็จะต้องเสียชาร์จไป อันนี้คือ patch เก่านะ แต่ patch ใหม่คือมันเจาะทะลุหมดแล้วนะครับ แล้วก็อย่างต่อมานะครับก็คือ Healing Beam นะครับผม เรียกได้ว่าเป็น special หลักของ class Medium เลยก็ว่าได้นะครับ ตัว heal เพื่อนนะครับผม ตัวนี้ก็ได้มีการลดการ heal นะครับจาก 50 ต่อวินาทีนะครับ เหลือแค่ 40 ต่อวินาทีนะครับ ก็คือ 50 HP นะครับผม ก็ลดลงเหลือ 40 นะครับ ก็มีการลดลงแค่นิดหน่อย ก็อาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็น AKM นะครับ มีการลด magazine ลงจาก 36 นัด เหลือ 32 นัด หายไป 4 นัดนะครับผม แต่ก็มีการทดแทนเข้ามาโดยการเพิ่ม Red Dot เข้ามาให้นะครับ แบบนี้ซึ่งมันแม่นยำมากนะครับผม คือมันช่วยได้เยอะอะคือบอกเลยว่าเล่น AK มันๆกันแน่นอนนะช่วงนี้นะครับ ชิวๆเลยครับผม ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการ buff แล้วก็ nerf ไปในตัวนะครับ เพิ่ม Red Dot แล้วก็ลด magazine ลงนะครับ มีแค่นี้ครับ damage เท่าเดิม ต่อมานะครับจะเป็นปืนระเบิดของ class Medium นะครับผม ตัวนี้มี magazine แค่ 4 ลูก ก็คือ 4 ลูกตลอดกาลนานเทินนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มความเสียหายจากนัดละ 93 เป็นนัดละ 117 นะครับ ซึ่งมันแรงขึ้นนะครับผม แรงขึ้นแบบเห็นได้ชัดอะ ผมจะลองยิงไอ้บอทตัวนี้ดูนะ 1 2 3 นะครับผม 3 นัดแตก แต่คืออันนี้ก็คือยิงแบบโดนตัวนะ คนส่วนใหญ่ก็ยิงไม่ค่อยโดนตัวนะครับ ส่วนใหญ่ยิงที่พื้นกันมากกว่า เขาก็รู้ดีครับว่าการยิงที่พื้นมันเป็นยังไงนะฮะเขาก็ได้มีการเพิ่มรัศมีการระเบิดนะครับ การโดน damage ของระเบิดลูกระเบิดนะครับ จาก9เซนติเมตรเป็น 30เซนติเมตรนะครับผม เนี่ยครับ คือมันก็จะโดนระเบิดได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่ามีการ nerf ความเร็วในการยิงหรือว่า fire rate ลงนะครับ จาก 275 เหลือ 210 นะครับ คือกระสุนเนี่ยไอ้ลูกระเบิดเนี่ยมันจะออกไปได้ช้าลงนะครับ แต่ว่าแรงขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นนะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับ แล้วก็อาวุธถัดมานะครับ จะเป็นตัว Riot Shield ตัวนี้นะครับผม นี่ตัวโล่แล้วก็ไม้กระบองแบบนี้นะครับ ก็ตัวนี้มีการเพิ่ม damage จาก 84 เป็น 90 นะครับ เพิ่มขึ้นมา 6 damage ซึ่งบอกเลยว่ามันก็แรงกว่าเดิมเยอะนะครับ ในนี้เดี๋ยวลองฟาด Medium นะ โบ๊ะนี่ครับ 90 นี่ 90 3 ทีแตกนะครับ แล้วก็คลิกขวาจะเป็นการบังโล่แบบนี้นะครับผม การบังโล่นี้ก็ป้องกัน ตัว กระสุนนะครับผม แล้วก็มีการอัปเดตเข้ามาใหม่ก็คือจะป้องกันตัว hook ของ class Heavy ด้วยนะครับ class Heavy จะไม่สามารถใช้ hook ทะลุโล่เราได้แล้วนะครับ ถ้าเราคลิกขวาขึ้นมากันฟึบอย่างนี้นะครับผม คือกันทุกอย่าง แต่ว่าไม่กันไฟไม่กันระเบิดอะไรอย่างนี้นะ แต่ก็กันได้เยอะนะครับ ช่วยได้เยอะ แล้วก็มีการเพิ่ม damage นะครับ มีเท่านี้ครับสำหรับ class Medium ครับผม จบไปแล้วครับสำหรับอาวุธทั้งหมดของ class Medium นะครับ ที่มีการอัปเดตปรับเปลี่ยนเข้ามาใหม่นะครับ มีทั้งการ buff การ nerf ต่างๆ นานานะครับผม ที่อย่างโดดเด่นที่สุดเลยเนี่ยก็จะมีตัวอาวุธใหม่นะครับ ที่เป็นการยิงแบบยิงทีละนัดนะครับ ซึ่งมันมีความสนุกเพิ่มขึ้นนะครับผมสำหรับใครที่ชอบอาวุธประเภทนี้นะครับ เพราะว่าเห็นหลาย ๆ คนก็น่าจะชอบอาวุธใหม่ของ class Medium นะครับ แล้วก็ตัวเพิ่ม scope ของปืน AKM นะครับ การถอดของ SCAR นะครับ ก็ดูดีขึ้นเยอะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม scope ปืน ลูกโม่ด้วยนะครับ เล่นสนุกมากเล่นดีมากนะครับ อยากให้ทุกคนไปลองกันนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตต่างๆ นานาของ class Medium ทั้งหมดรวมไว้ในคลิปนี้นะครับ สำหรับ class Medium นะมันไม่ได้มีการอัปเดตอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าตัวคลาสนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสมดุลสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้อง buff ไม่ต้อง nerf อะไรก็ยังสนุกอยู่เหมือนเดิมนะครับผม อาจจะมีแค่การปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆให้มันเล่นง่ายขึ้นเล่นสนุกขึ้นนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ละกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปกับ class Heavy นะครับ จะมีอะไรกันบ้าง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ